สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนคลองปลัดเปียงนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดทั้งสองใบงานที่คุณครูให้ไปในวัน วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะในเรื่องของการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะอ่ะที่ครูให้ไปคือสอง สองใบงานเนาะก่อนอื่นเนี่ยคุณครูขอมาอธิบายในเรื่องของ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายสักเล็กน้อยก่อนนะคะก็จากที่คุณครูให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะทั้งสามคลิปไปเกี่ยวกับการต่อวงจรแบบไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ สรุปนะคะนั่นก็คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสามอย่างสาม อ่า สามองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยสามส่วนสำคัญหนึ่งนั่นก็คือ อะไรคะถ้าดูเมื่อเช้านักเรียนจะตอบได้เลยหนึ่งนั่นก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านั่นเองนะคะ หรืออะไรนะเซลล์ไฟฟ้านะคะซึ่งจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการให้พลังงานนะคะถ้าในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเราน่ะก็จะใช้อะไรก็ใช้ถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะต่อไปข้อสองค่ะองค์ประกอบที่สองนั้นก็คือสายไฟนะคะสายไฟเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะซึ่งมันจะเป็นตัวที่จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้นั่นเองนะคะ อ่ะอันที่สามนะคะก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะในแผนภาพของเราเนี่ยก็จะใช้อะไรนะคะ อ่าก็จะใช้หลอดไฟนั่นเองมันจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าให้ไปอยู่ในรูปแบบต่างๆนะคะอ่าทีนี้นะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะจะให้นักเรียนอ่าที่ให้นักเรียนทำแผนภาพวงจรไฟฟ้า ขึ้นมานะคะโดยใช้อะไรนะ โดยใช้สัญลักษณ์นั่นเองจากที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนโยงเส้นใช่ไหมว่าสัญลักษณ์นะคะอะไรแทน อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบไหน ใช่ไหมคะทีนี้ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายอย่างที่ครูบอกเนี่ยมันมีสามอย่างทีนี้นักเรียนก็จะมาดูว่าสามอย่างเนี่ยใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะอันแรกนั่นก็คืออะไรนะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายสัญลักษณ์ก็คืออะไร สัญลักษณ์ของ แหล่งกำเนิดไฟฟ้านั่นก็คืออ่าเส้นอ่าเส้นยาวและเส้นสั้นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีเส้นยาวขีดแบบนี้ซึ่งเส้นยาวนะคะเส้นยาวอันเนี้ย จะแทน ขั้วบวกและเส้นสั้นจะแทนขั้วลบต่อไปอันที่สองนะคะอันที่สองก็คือสายไฟสัญลักษณ์ของสายไฟก็คือยังไงนะคะ ก็คือเส้นยาวแบบนี้นี่คือสายไฟต่อไปสัญลักษณ์ของหลอดไฟจำได้ไหมเอ่ยเป็นยังไงคะสัญลักษณ์ของหลอดไฟนั่นก็คือ วงกลมจำได้ไหมคะสัปดาห์ที่แล้ววงกลมและมีกากบาทขอโทษนะคะเดี๋ยวครูขอเขียน อ่ะ สัญลักษณ์ของหลอดไฟก็คือวงกลมและกากบาทแบบนี้ แล้วก็มีเส้นขีดมาแบบนี้ นี่คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟ อ่า ทีนี้เมื่อเรารู้สัญลักษณ์ของ อ่า วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้ว เราจะมาเขียนเป็นแผนภาพได้อย่างไร สถานการณ์ครูยกตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ ในข้อหนึ่งก็จะมีเซลล์ไฟฟ้า มีสายไฟและมีหลอดไฟ ทีนี้หลอดไฟตรงนี้มันมีหลอดไฟสองหลอดต่อกันเรียงกันแบบนี้ ถ้าต่อเรียงกันแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการต่อแบบอนุกรม อ่า ใครตอบอนุกรมก็รับไปหนึ่งคะแนนนะคะ ทีนี้สัญลักษณ์ล่ะคะเขียนอย่างไร เราก็มาเริ่มกันที่เซลล์ไฟฟ้ากันก่อนเลย เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งก้อนเราก็จะเขียนได้เป็นสั้นหนึ่งแล้วก็ยาวหนึ่งมีเส้นยาวขีดมาแบบนี้ นี่คือสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งก้อน หรือฐานไฟฟ้าไฟฉายหนึ่งก้อน เราจะเขียนแบบนี้ ทีนี้ต่อไปมีสายไฟนะคะ เราก็ขีดมาเลยค่ะ เป็นสายไฟ สัญลักษณ์สายไฟคือเส้นตรง ต่อไปสัญลักษณ์ของหลอดไฟสองดวง หลอดไฟวงกลมกากบาท วงกลมกากบาท มีสองหลอดใช่ไหมคะ ก็วาดไปสองวงกลมด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นให้ชึบชึบแบบนี้ คำตอบของข้อที่หนึ่งก็จะตอบในลักษณะนี้นั่นเองนะคะ ใครตอบแบบนี้บ้างนะคะ
Power off.
ถูกต้องนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีกระแสไฟฟ้าจริงๆเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่จากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะคะ โดยมันก็จะเคลื่อนที่ไปตามเส้นแบบนี้นะคะ อ่า ไฟฟ้าก็จะเคลื่อนที่ ถ้าเคลื่อนที่ได้รอบแบบนี้ แต่ก็จะทำให้หลอดไฟนั้นสว่างได้นั่นเอง ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสองแตกต่างจากข้อหนึ่งตรงไหน สังเกตเลยนะคะ มีหลอดไฟสองดวงแต่แตกต่างกันจากการต่อวงจร ถ้าต่อคร่อมกันในลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่าการต่อแบบขนานนั่นเอง มีใครตอบถูกไหมคะ วงจรไฟฟ้านี้ต่อกันแบบขนาน อ่ะ ลองมาเขียนสัญลักษณ์พร้อมกันค่ะ มีเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ค่ะ ยาว สั้น ขีดเส้นยา อ่า ขีดเส้นออกมา ต่อไปมีสายไฟค่ะ ขีดออกมาค่ะ และมีหลอดไฟค่ะ หลอดไฟก็เขียนวงกลมและกากบาทนะคะ อย่าลืมมีเส้นมา นี่คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟ ทีนี้ตรงนี้ยังไม่หมดค่ะ มีมาข้างล่างอีกก็คือสายไฟ สายไฟก็ลากลงมาแบบนี้ได้เลย และหลอดไฟดวงสุดท้ายค่ะ ก็วาดตรงนี้สัญลักษณ์คือวงกลมและกากบาท คำตอบข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปข้อสาม ข้อสามเหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อสามคือมีเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งก้อนนะคะ มีหนึ่งเซลล์ก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นยาว เส้นสั้น แล้วก็มีสายไฟมาแบบนี้ นี่คือสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้านะคะ อ่า ต่อไปมีสายไฟค่ะ ลากลงมา แล้วก็มีหลอดไฟค่ะ หนึ่งหลอดค่ะ วาดไปเลย ชึบ และยังไม่หมดค่ะ มีมาแบบนี้ อ่า มีแบบ มีมาแบบนี้นั่นก็คือสายไฟ มาทางนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ต่อกันแบบ ถ้าเรียงแบบนี้มาเลยค่ะ การต่อแบบอนุกรมนั่นเอง ก็วาดไปตามเลยนะคะ ชึบ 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 เอ๊ะ และทีนี้เขาจะเรียกวงจรไฟฟ้านี้ว่าอะไรล่ะลูก มีทั้งอนุกรม แล้วก็มีทั้งขนานแบบนี้ อ่า ข้อสามก็จะเป็นวงจรไฟฟ้าแบบผสมนั่นเอง นั่นก็คือมีทั้งขนานและมีทั้งอนุกรมนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ใบงานที่สองนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งให้นักเรียนทดลองต่อวงจรไฟฟ้าที่ประกอบด้วยหลอดไฟสองดวง ขีดเส้นใต้คำว่าหลอดไฟสองดวง ต่อกันแบบขนาน อ่า ถ้าต่อกันแบบขนานจะทำยังไงนะ และเซลล์ไฟฟ้าสามก้อน ต่อกันแบบอนุกรมนะคะ เอ่อ keyword มีแค่นี้เลย หลอดไฟ เซลล์ไฟฟ้า แล้วก็แบบขนานและแบบอนุกรม ทีนี้นักเรียนมาดูไปทีละตัวพร้อมกันนะคะ อ่า เรามาดูพร้อมกันนะคะ ประกอบด้วยหลอดไฟสองดวง ต่อกันแบบขนาน ถ้าต่อแบบขนานก็คือมันจะต่อแบบคร่อมกันใช่ไหมคะ ค่ะ ก็วาดไปก่อนเลย หลอดไฟสองดวง ต่อกันแบบขนาน แสดงว่าเขาจะต่อแบบเส้นเดียวกันไหม ไม่ใช่นะคะ เขาจะต่อแบบ เอ่อ ขนานกันแบบนี้ อ่า และมีเซลล์ไฟฟ้าสามก้อน เซลล์ไฟฟ้าสามก้อนคือยังไงนะคะ เซลล์ไฟฟ้าก็คือขั้วบวก อ่า ขั้วลบ นี่คือหนึ่ง แต่อันนี้เขาบอกว่าเซลล์ไฟฟ้าสามก้อนก็ต้องวาดเพิ่มไปอีก ขั้วบวก ขั้วลบ ได้แล้วสองค่ะ ต่อไปก้อนสุดท้าย ขั้วบวก ขั้วลบ นี่คือเซลล์ไฟฟ้าสามก้อน จากนั้นก็ลากไปเลยนะคะ ลากสายไฟออกมา อ่า คำตอบของข้อที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะคะ ใหม่นะ เซลล์ไฟฟ้าสามก้อน หนึ่ง สอง สาม และหลอดไฟต่อกันแบบขนานสองดวง นี่คือคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ใครตอบแบบนี้ก็ถูกต้อง ต่อไปสถานการณ์ที่สอง ทดลองต่อวงจรไฟฟ้าที่ประกอบด้วยหลอดไฟ สอง ดวงต่อกันแบบอนุกรม อ่า ถ้าอนุกรมก็คือเรียงต่อกัน และเซลล์ไฟฟ้านะคะ สี่ก้อนต่อกันแบบอนุกรม นะ เรียงกันเหมือนกันเลย ทีนี้มาเริ่มกันที่เซลล์ไฟฟ้ากันก่อนดีกว่าไหม อ่า เราลองมาเริ่มกันที่เซลล์ไฟฟ้ากันก่อน เซลล์ไฟฟ้า สี่ก้อนก็บวกไปเลย อ่า ก็เขียนไปเลยค่ะ ขั้วบวก ขั้วลบ ขั้วบวก ขั้วลบ อ่า สองก้อนแล้ว ต่อไปก้อนที่สาม ขั้วบวก ขั้วลบ และก้อนที่สี่ ขั้วบวก ขั้วลบ ได้กี่ก้อนแล้วคะ ได้เป็นสี่ก้อนนะคะ เซลล์ไฟฟ้าสี่ก้อนนะคะ อ่ะ คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์หรือหนึ่งก้อน เราจะเรียกว่าถ่านไฟฉาย แต่ถ้าเรามากกว่าหนึ่งนะคะ สองเซลล์ขึ้นไปเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นสี่ก้อนนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่นะคะ อ่ะ ทีนี้ยังไม่หมดนะคะ ได้มาแล้วสี่ก้อน หลอดไฟฟ้าของเราต้องมีเท่าไหร่ สองดวงต่อกันแบบอนุกรม อ่ะ ต่อกันแบบอนุกรมก็คือต่อเรียงกัน วาดไปเลยค่ะ หลอดไฟสองดวง ต่อกันแบบอนุกรม แสดงว่าลากมาต่อกันแบบนี้เลย คำตอบของข้อที่สองก็แบบนี้นะคะ คุณครูต้องขออภัยในความที่ อ่า เส้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ ต่อไป <coughs> ข้อสามค่ะ สถานการณ์ที่สาม วงจรไฟฟ้าประกอบด้วยหลอดไฟหนึ่งดวง เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งก้อน และสวิตช์หนึ่งตัว แต่ว่าเขาบอกว่าไฟเนี่ยไม่สว่างเพราะว่าลืมกดสวิตช์ นั่นแสดงว่าวงจรเนี้ยเป็นวงจรเปิด อ่า วงจรเปิดคือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลผ่านไม่ครบ ทีนี้มันมีสวิตช์ตัวนี้มา เอ๊ะ แล้วที่ผ่านมาเรายังไม่ได้วาดสัญลักษณ์สวิตช์กันเลยใช่ไหม อ่ะ แต่สัปดาห์ที่แล้วเราโยงเส้นกันมาแล้ว ไหนมาทบทวน สัญลักษณ์ของสวิตช์นะคะ นั่นก็คือแบบนี้นั่นเอง ถ้าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ นั่นแสดงว่าเป็นวงจรเปิด แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ สวิตช์สับมาอย่างนี้ แสดงว่าเป็นวงจรปิด กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านได้ แต่แบบนี้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้นั่นเองนะคะ อ่า มาเขียนไปพร้อมกันนะคะ ชึบ วงจรไฟฟ้าประกอบไปด้วยหลอดไฟหนึ่งดวง อ่ะ เราจะวาดตามนี้เลยค่ะ อ่ะ หลอดไฟหนึ่งดวงปุ๊บ อ่า มาแล้วค่ะ หนึ่งดวง ต่อไป เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งก้อน วาดยังไงคะ ขั้วบวก ขั้วลบ จบค่ะ หนึ่งก้อน และสวิตช์หนึ่งตัวค่ะ สวิตช์หนึ่งตัวจะมาตรงไหนนะ อ่า นักเรียนสามารถ อ่า เลือกได้จะว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ แต่อย่าลืมว่าหลอดไฟเนี่ยมันไม่สว่าง แสดงว่ามันต้องเป็นสวิตช์แบบไหนคะ อ่า สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์ที่ ขึ้นมาแบบนี้ถูกต้องไหมคะอ่าเพราะหลอดไฟไม่สว่างดังนั้นสวิตช์แสดงว่าเป็นวงจรเปิดนะคะหลอดอ่ากระแสไฟฟ้าไม่สามารถ ไหลผ่านได้หลอดไฟก็ ไม่สว่างนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบของข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่นะคะมาดูหลอดไฟสองดวงต่อกันแบบอนุกรมเซลล์ไฟฟ้าสองก้อนต่อกันแบบอนุกรมและสวิตช์หนึ่งตัวพบว่าหลอดไฟเนี่ยสว่างทั้งสองดวงนั่นแสดงว่าสวิตช์เนี่ยมันจะสับลงเป็นวงจรปิดนะคะกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านได้อ่ะมาเขียนพร้อมกัน หลอดไฟสองดวงต่อกันแบบอนุกรม มาค่ะดวงที่หนึ่งมาดวงที่สองมาค่ะต่อกันแบบอนุกรมแปลว่ามันเรียงต่อกันแบบนี้นั่นเอง ต่อไปเซลล์ไฟฟ้าสองก้อนนะคะ ขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบเซลล์ไฟฟ้าสองก้อนมาแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะเซลล์ไฟฟ้าสองก้อนต่อกันแบบอนุกรมอ่าโอเคถูกต้องและสวิตช์หนึ่งตัวค่ะสวิตช์ก็นักเรียนคะอย่าลืมว่าตรงนี้มันต้องติดกันเลยนะอ่า สวิตช์หนึ่งตัวค่ะ ไฟสว่างนั่นแสดงว่าสวิตช์จะต้องเป็นสวิตช์แบบไหนคะ สวิตช์วงจร ปิดนั่นเองก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ อ่า นี่คือคำตอบของข้อที่ สี่ค่ะ ต่อไปข้อห้า หลอดไฟสองดวงต่อกันแบบขนาน เซลล์ไฟฟ้าสามก้อนต่อกันแบบอนุกรมเพราะว่าหลอดไฟสว่างเพียงหนึ่งดวงเพราะมีสายไฟ จุดหนึ่งขาดนะ เราลองมาวาดดูสิว่าจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มกันที่หลอดไฟกันก่อนนะคะ หลอดไฟสองดวงต่อกันแบบ ขนานแสดงว่ามันไม่เรียงกันมันจะต่อคร่อมกันอยู่แบบนี้นั่นเองนะคะมีเซลล์ไฟฟ้าสามก้อนค่ะมาค่ะ ขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบสามก้อนต่อกันแบบอนุกรมก็คือต่อกันเรียงแบบนี้พบว่าหลอดไฟไม่สว่างหนึ่งดวงนั่นแสดงว่ามันมีสายไฟชำรุดนะคะทำให้หลอดไฟไม่สว่างนั่นเองนักเรียนคะถ้าเป็นลักษณะนี้ดวงไฟจะสว่างทั้งสองดวงแต่โจทย์บอกว่ามีสายไฟเนี่ยหนึ่งจุดที่ขาดสว่างเพียงอันเดียวดังนั้นนักเรียนจะให้ตรงไหนขาดก็ได้อ่าดังนั้นคุณครูก็จะให้สายไฟตรงนี้ขาด ชึบ นั่นแสดงว่า หลอดไฟของครูตรงนี้ไม่สว่าง แต่ตัวนี้เป็นไงคะ สว่างเพราะกระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้จากขั้วบวกไปขั้วลบ แต่อีกขั้วหนึ่งเป็นไงคะ ผ่านไม่ได้เพราะว่าสายไฟขาดนั่นเองนะคะ หรือบางคนบอกว่าครูขาแล้วถ้าหนูให้ตรงนี้ขาดได้ไหมคะ หนูให้หลอดนี้ขาดได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครตอบแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันก็จะผ่านไปจากขั้วบวกไปขั้วลบใช่ไหม มันก็จะผ่านหลอดนี้ หลอดนี้ก็จะสว่างนั่นเอง แต่หลอดนี้ผ่านได้ไหม ไม่ได้นะคะ หลอดไม่ได้ ดังนั้นหลอดนี้จึงไม่สว่างนะคะ คำตอบสามารถตอบได้สองแบบนะคะ ข้อนี้ อ่า เฉลยของเราก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ใครตอบถูกนะคะ ก็ ดีใจด้วย ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง แต่ถ้าใครยังไม่ถูกนะคะ นักเรียนสามารถแก้ไขให้ถูกต้องแล้วก็ส่งมาใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ